โอ้ไลฟ์
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เลย อ่ะเรายินดีด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
เปิดปีใหม่มาก็คือกวาดรางวัลอีกแล้ว
ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่เป็น แรงสนับสนุนจากทุกๆคนแล้วถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้าง มันความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาอีก
ก็ดีใจค่ะดีใจที่ยังมีคนรักแล้วก็คิดถึงรอ support ผลงานของพวกเราทั้งสองคนแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้รับรางวัลด้วยกันด้วย
ใช่
ก็ไม่เราหายเหนื่อย เปิดปีมาก็หนึ่งรางวัลเดี๋ยวเดือนต่อไปก็ กวาดรางวัลวันนี้เอาสักกี่รางวัลดีคะปีนี้
สัก10แบบ ไม่มี
เออ
ก็เดี๋ยวถ้ามีไปรับรางวัลเดี๋ยวต้อง เรียกว่าอะไร ต้องควบคุมอาการตื่นเต้นให้ได้ดีกว่าเดิมอันนี้ขอพูดเลยละกันเมื่อกี้บนเวที
อ๋อเออใช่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 
เออ
มีแบบอาการตื่นเต้นจากแอร์ที่มันหนาวเกินไปด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะผู้จัดการชอบพูดคำผวน
เออ
น้องฟิล์มก็อยากขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่พูดไปว่าผู้มีเสี่ยว
เออ
ส่วนเกี่ยว
เกี่ยว
ก็เลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะคือ ไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจที่จะ เขาเรียกอะไรติดเล่นบนเวทีแต่ว่าเหมือนตอนนั้น หนูก็ผิดเองด้วยเพราะว่าหนูไม่สามารถ control เหมือนเวลาเราถ่ายซีรีส์กันอยู่ and action คนนี้พูดผิดอีกคนนึงก็จะแบบหลุดด้วย
ไม่อยู่ดีเขาติดผลเล่นกันไงสมมุติมันก็เป็นธรรมดาลูกไม่เป็นไร
ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ครั้งนี้ได้ยืนบนเวทีด้วยกันจากที่แบบคอยให้กำลัง
ค่ะ
สลับกัน
ใจกันมาอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจ อุ้ยพี่ แต่ว่าไม่
เอ้าเดี๋ยวนะไม่มีทั้งไหน
เคยขึ้นมาพูดด้วยกันด้วยแหละแล้วแบบเหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่แต่มันก็เป็นความทรงจำดีๆของเรานะเลยโอเครางวัลที่เรารับร่วมกันวันนี้เป็นวันที่น่ารัก
เออเออ
โกโก้อีกวันหนึ่งของเราแล้วก็เมื่อกี้มีได้เห็น จะขวนอีกแล้ว
มันเห็นงาน
คือมีได้เห็นแบบว่า
เออ
เขาเรียกอะไร ช็อตสั้นๆของพลูโตอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้เรานึกถึง วันวานของเราเนาะ
แรงนี้รางวัลนี้มันจะ
จะผวน
แรงนี้มันจะ support รางวัลนี้มันจะ support เราอะไรยังไงต่อไปในผลงานข้างหน้าบ้าง
ก็แน่นอนค่ะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจของนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งมากๆค่ะก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะสำหรับน้ำตาลก็ มันเหมือนเป็นรางวัลที่ตอกย้ำว่ายังมีคนที่รักแล้วก็รอเราอยู่อีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจทำไปน้ำตาลเชื่อว่าไม่สูญเปล่าเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนรอชมติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเราแล้วก็เร็วๆนี้ Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอแน่นอน
นี่ก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็พร้อม support เราเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆเลย
กำลังใจให้กันอ่ะ ฝากกับซีรีส์
เจอลงแล้วเป็นยังไงแล้วกันตอนนี้คะ
เดี๋ยวจะปวด
ว่าจะได้ดูหรือยัง เป็นยังไงบ้างแล้ว
สิ่งสมบัติ
ก็เมื่อวานเพิ่งถ่ายเพิ่งเข้าฉากไปด้วยกันนะคะ
อืม
ก็ เป็นฉากที่ค่อนข้างเป็นฉากสะเทือนอารมณ์มากๆเลยก็เดี๋ยวอยากให้เราติดตามแต่ว่าภาพรวมทั้งสามคู่ก็สนุกสนานมากๆค่ะแล้วก็มีหลากหลายรสชาติให้ทุกคนได้เลือกชิมค่ะอย่างที่บอก
ก็ใกล้ละค่ะใกล้มาก
เรื่องนี้มันหนัก เรา รอบนี้คือเป็นของเขา
แอนนี่
ๆก็หนักทุกคู่เลยค่ะ
หนักมากหนักมาก
เคมีจากคู่เราเป็นยังไงบ้างคะพอแบบพอไปอยู่ด้วยกันแบบเรา
น้ำตาลชอบนะ เพราะว่าเหมือนกับเราได้เล่น คู่กับน้องฟิล์มมาใช่ไหมคะเป็นใน part GL อย่างเงี้ยแต่เรายังไม่เคยไปเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นๆเลย แล้วพอได้มาเจอกันน้ำตาลรู้สึกว่ามันเกิดเคมีใหม่ๆ เกิดขึ้นในเรื่อง แล้วก็ เป็นรสชาติใหม่ ๆ ที่นักแสดงเองก็รู้สึกว่าเป็น magic moment ที่เราก็ไม่เคยเจอ แล้วเชื่อว่าถ้าคนดูทุกคนได้ชมก็ น่าจะประทับใจมากๆ
ก่อนหน้านี้เราเคยแบบรับกันบนเวทีน่าดูเลยนะตอนนั้น
อะไรนะคะ
เราเคยรับกันบนเวทีตอนนั้นที่งานหนังสือเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบรับ อ๋อ ใช่ใช่
ก็ไปเจอกันในเรื่องแล้วกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดือนปีนี้ได้ดู
ได้ดูแน่นอนค่ะ
แน่นอนเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ฝากเลยนะฝาก
ค่ะก็ฝาก
Girl Rules
Girl Rules ค่ะกฎหลักห้ามรักเธอแล้วก็ผลงานชิ้นต่อไปของพวกเราด้วยค่ะ
กฎหลักห้ามรักเธอ ใช่แล้วค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆค่ะขออภัยมากๆเลยค่ะ
ขออภัยอีกครั้ง
โอเคขอบคุณค่ะ